เหนื่อย <laughs> เพิ่งตัดหญ้าเสร็จ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะ เป็นวันหยุดนะครับ วันศุกร์ที่ สาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองก็หัวร้านก็มาตัดหญ้าที่นาเหมือนเดิม มาตัดให้มันเสร็จ เนี่ย อันนี้ก็พักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยว ไอเนี่ยเดี๋ยวมันมันรกนะ ทาง เอฟ ซี บอกว่าระวังงูกัดตายนะ <laughs> เออมันก็น่ากลัวจริงๆเลย <laughs> ก็เดี๋ยวตัดหญ้าให้เสร็จ ตัดหญ้าให้เสร็จแล้วก็จะไปเผาไอ้นั่นนิดนึง กินเบียร์กัน มันเมื่อย มันเมื่อย ก็เหนื่อยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากดูรถนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่ต่ายจะไปถ่ายดูวันพรุ่งนี้มีปล่อยคันหนึ่ง ปีนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำนาเลย ให้เขามา ไถให้เขาก็บอกว่าฝนมันตก มันแฉะ แต่ของเราไม่มีน้ำขังนะ เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวจะเดินไปดูข้างหลังนิดนึง มันนานเราไม่ได้ดู โอ้ย อ่า ราคา เฮ้ย TikTok TikTok มีคนตามครบพันละ หนึ่งพันสองคนวันนี้เนี่ย <laughs> ทาราทรสองนะ ตัว T ตัว A ตัว R ตัว T ตัว H ตัว O ตัว N แอดทาราทรสองมันเป็นภาษาอังกฤษไง เฟซก่อนนี่แหละ อืม ไปดู TikTok หน่อย ไปไปดัน TikTok ให้หน่อยไป <laughs> อยากตามเพื่อนทัน <laughs> ไปเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะกินเบียร์แป๊บนึงเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะพาเดินไปดูข้างหลังนะว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง แต่ว่าตัดโอ้โห คือตอนเย็นเนี่ย มาตัดทุกตอนเย็นนะ สิบห้านาที ยี่สิบนาที ตัดได้เท่าไหร่ก็เอา ก็ตัดจนว่า โอ้เมื่อวานนะมันโดนต้นอะโวคาโด ทำบาปเงาะสูงขนาดนี้แล้ว ตายจ้อยขาดครึ่ง เดี๋ยวซื้อมาปลูกใหม่ แล้วก็ต้นกล้วย มาเช้าโดนต้นกล้วย แล้วก็เฉียดต้นมะม่วง เออ มันก็แปลกเนาะอ่ะที่จริงตัดไกลๆก็ได้ แต่อันขี้เกียจไงด้วยความขี้เกียจคนใจร้อน ขี้เกียจรอ ขี้เกียจตามเก็บงานก็เลยค่อยๆแทะ มันก็เลยโดน ก็เลยหนักกว่าเดิม เดี๋ยวพาเดินไปดูข้างหลัง อันนี้ก็คือตัดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะ เอาถุงมาจากไหนอีก เอ้ย นี่เรียบร้อย คือถ้าไม่ตัดนี่มันดูไม่ได้เลยนะ เฮ้ย รถเข็นใครวะ โอ้เขามีพวกไม้ด้วยนี่วะ แต่ไม้เราก็มีไป ฝั่งนู้นเราไปทำฟืน ตัดต้นไม้ตัดมะละกอต้นเล็กไปต้นหนึ่ง ดีนะไม่โดนไม่โดนต้นฝรั่งต้นฝรั่งไอ้นี่กระดกเกินด้วยเนี่ยมันดกเกินแล้วทีนี้มัน ลมมานั่นมาไง มันก็เลยหัก อันนี้มันเป็น พันยาวไม่เหมือนพันเดิม แล้วแต่ก่อนไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ต้นต้นนมวัวเนี่ยปลูกต้นต้นนมวัวด้วยต้นหนึ่งต้นนี้ มันไม่มีแถวบ้านเรานะมันจะต้องอยู่แถวมาด แต่นี้เราก็ซื้อมาปลูกแล้วมันจะมีต้นอะโวคาโดแต่ก่อนอยู่ตรงเนี้ยโอ้ทำบาปเงาะ ขาดครึ่งเลย อันนี้เห็ด ถามเมนิกแล้วกินไม่ได้แต่ว่าออกเยอะๆนี่อันนี้ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบนะ เราก็จัดการตัดไส้เหี้ยนตัดมันตัดมันเข้าไปแล้วก็ถ้าคาดว่า อาทิตย์หน้านะก็จะได้ไปไล่ตัดตรงคะนา เอ้า เอาทำไมอ๋อ อืม มันแตกออกมาเนี่ย อันนี้ต้นอะไรวะเนี่ย เอาเฮ้ยทำไมมันแตกเซลซ่าอย่างเงี้ยเหรอมะละกอ เนี่ย อะโวคาโดที่ต้นที่ตัดไปเนี่ย โอ้ สูงประมาณนี้เสียดายแต่ว่าต้นห้องน้ำมาสูง เดี๋ยวจะลองเอาไปชิมดู เย้ ไอโทรศัพท์มือถืออันนี้ก็ร้อนไวไวเดี๋ยวไอโฟนเนี่ย แล้วตรงนี้ที่พี่ต้อมพี่ต้อมตัดใช่ไหม มันมีไอเนี่ยพวกอะไรขาวๆเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องฌาปนกิจมันทุกคน แกตายซะเถอะ ปกติฉันรักสิ่งแวดล้อม รักธรรมชาติ แต่ว่าแกก็บุกรุกบ้านฉันมากเกินไป เนี่ย อันนี้พี่เปิ้ลให้เด้อเนี่ย โอ้ทำไมมันไม่โฟกัสเลย อันนี้พี่เปิ้ลให้ มันใหญ่แล้วนะ เออมันก็ได้ร่มแล้วเนาะ อันนี้นั่งใต้ต้น ต้นตะขบ มันติดไหมวะ เอ๊ะ ไกลละ อันนี้ใกล้แล้วเนาะ โอ้ แต่นู่นก็เครือใหญ่เหมือนกันนะ มันจะมีอีกเครือหนึ่งเพิ่งออกนู่นนู่น ตอนแรกว่าจะเดินไปดู ขี้เกียจ แต่ว่านี่สายยางเราเรียบเตรียมไปเรียบร้อยนะเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินมันลามอะไรเงี้ย <laughs> มีสายยางนะมีสายยางนะเฮ้ยปีนี้เห็ดมันยังไม่ออกเลยนะไม่เห็นได้กินเห็ดเลย สงสัยมันยังไม่แห้งดีนะ จริงๆแหละ ก็เดี๋ยวเราจะไปเอาเบียร์มานั่งกินรอ เราจะนั่งเฝ้าตรงต้นกล้วย แล้ววันนี้ก็คาดว่านะหลังจากเสร็จตรงนี้นะพี่ต่ายจะไปดูหนังเรื่องท็อปกันเออมันเป็นหนังไอ้เครื่องบินอะสมัยแต่ก่อนโอ้ภาคนี้ตั้งนานแล้วนะ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก่อน ไอ้ฝั่งนู้นก็ตกตกปลากันปะ มีคนตกปลาด้วย เฮ้ยลุกละลุกละ บุมบุมละบุมบุมละ อ๋อมีเด็กน้อยมาด้วย อันนี้เปิดปั๊ม standby ไว้ก่อน อ้าวชิบหายแล้วทำไมควันมันเยอะจังวะ <laughs> นั่งเฝ้าไฟก็มันใกล้จะมอดแล้วมั้งเดี๋ยวเกลี่ยๆนิดนึง หาคาดมาเกลี่ยนิดนึง ให้มันมารวมๆกัน เอา ก็ เดี๋ยวพี่ต่ายดูไฟก่อนให้ไฟมันมอดนิดนึงแล้วก็เอาน้ำดับแล้วก็จะกลับละก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวนี้ขอตัวนั่งกินเบียร์นะนั่งกินเบียร์เฝ้าไอ้นี่ก่อน <laughs> ใครถามราคารถพรุ่งนี้พรุ่งนี้เด้อพรุ่งนี้เด้อไปก่อน